สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล 3 วันนี้มาพบกับวิชาศิลปะกับปุ๊กกิ๊กกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาวาดภาพระบายสีนกกากันค่ะ แต่ก่อนจะไปวาดภาพระบายสี เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ C R O W crow นกกา C R O W crow นกกา
เด็กๆคะในสัปดาห์ที่แล้ว เราวาดภาพดอกบัวกันแล้วใช่ไหมคะ โลตัส ดอกบัว ในวันนี้เราจะวาดภาพนกกาค่ะ ขั้นตอนแรกเหมือนเช่นเคยนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนรอยจุดปะก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆนะคะ ไปเขียนรอยจุดปะก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ เด็กๆคะในการวาดนกกานะคะ ก็ไม่ยากเลย เด็กๆสังเกตดูนะคะว่านกกาเนี่ยจะใช้รูปทรงนะคะที่เรียกว่าครึ่งวงกลม semi circle ครึ่งวงกลมนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดในส่วนของหัวของเจ้านกกาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ เหมือนตัวดีเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะ วาดให้ตรงกับแถวของเขา จะได้เว้นระยะห่างจะได้สวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะวาดในส่วนของปากค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะสอนวาดหัวให้เสร็จเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆเห็นดวงตาของเจ้านกกาไหมคะ เป็นวงกลมใช่ไหมเอ่ย เด็กๆก็วาดวงกลมลงไป ส่วนด้านในเด็กๆก็เอาดินสอฝนดำได้เลยนะคะ เป็นตาดำด้านในค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเด็กๆเห็นรูจมูกไหมเอ่ย นะคะ ให้เด็กใส่รูจมูกให้เจ้านกกานิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเราจะวาดในส่วนของลำตัวเจ้านกกาค่ะใช้รูปทรงเดียวกันก็คือครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะเด็กก็วาดหลังเขาลงมาแบบนี้ก่อนนะคะเส้นเฉียงลากมาก่อน แล้วก็ลากเส้นโค้งนะคะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะต่อไปเราจะวาดในส่วนของปีก เด็กเห็นปีกใช่ไหมคะ ก็ใช้ครึ่งวงกลมเหมือนกันเด็กๆก็วาดเป็นเส้นตรงขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็โค้งเห็นไหมคะ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ลากเป็นเส้นตรงขึ้นมาก่อนแล้วก็โค้ง แบบนี้จ้า ทำเหมือนกันเลยนะคะทั้ง3ตัว ตรงเส้นตรงขึ้นมาก่อนแล้วก็โค้ง ลากเป็นเส้นตรงขึ้นมาก่อนแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ Straight line and curved line นะคะต่อไปหาง ใครตอบคุณครูได้เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะสามเหลี่ยมนั่นเอง นะคะเด็กก็วาดสามเหลี่ยมเป็นหางเขาแค่นี้เอง เสร็จแล้วจ้า ต่อไปค่ะขายิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยขามีสองขาใช่ไหมคะขาที่หนึ่ง เด็กๆก็ลากเส้นตรงลงมาเสร็จแล้วก็ใส่เส้นเฉียง เห็นไหมคะเป็นนิ้วเท้าเขา อย่างนี้ค่ะ ตรงมาก่อน แล้วเราก็ใส่เส้นเฉียงสองเส้นเห็นไหมจ๊ะ ทำแบบนี้ค่ะให้ครบ เป็นสองข้างนะคะลากเส้นตรงเฉียงหนึ่งเฉียงสองแบบนี้จ้า แค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการระบายสีค่ะในส่วนของการระบายสีนะคะเราจะใช้2สีด้วยกันสีแรกก็คือ black สีดำค่ะแล้วก็ yellow สีเหลืองใช้ระบายปากนะคะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะใช้สีเหลืองก่อนแล้วกันนะคะเด็กๆก็ระบายที่ปากของเจ้านกกาไปเลย นี่นะคะ ระบายให้ครบ3ตัวเลยค่ะเด็กๆค่ะ เสร็จเห็นไหมคะง่ายต่อไป ทั้งตัวของเจ้านกกาเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลย เห็นไหมคะสีดำนะคะนกกาเนี่ยทั้งตัวเลยทั้งหัว ตัวเขาปีกเขาหางเขานะคะสีดำหมดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเด็กๆก็ระบายสีดำได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะนกกาของครูและนกกาของเด็กเสร็จหรือยังคะ อย่าลืมนำมาส่งครูด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ